สวัสดีค่ะ ช่องแม่เวียงน้องปังปอนค่ะ
อันนี้ก็รอตะวันบ่
นี่มาเกี่ยวข้าว กับปังปอนกับน้องกับแม่
ไม่ มาเขาเห็นเพิ่นเตรียมตัวไปให้บ่อ่านรถดีก็เห็นเปิดฝาโปรงเช็คน้ำมันเพื่อนละ
ไปมานี่แหละ
เครื่องเข้าของเตรียมมันสบายแล้วเตรียมไปแล้ว
ไปแล้วไปมานี่แหละ
เตรียมไปแล้ว
ไปลุงสมพานนะ
มันเพื่อไทยแล้วจี
ลุงสมพานนะบะ
เออ ลูกกับแม่เฝ้าเสียงอยู่หั่นแหละบัดนี้คนมา เสียงอยู่หน้าเลยสบายแล้วล่ะกัน มีงัวควายแล้ว ยังแต่มีขี้ขาวยังมีงัวควายแบบนี้ หาเงินแบบนะก็ควายเรา
ดังเข้าอยู่ปะวะ เพลงดังเข้าฮอตอยู่ปะวะ
คิดหรอวะ
พี่ใช่ว่ามันเข้าไหมก็เข้ากล้องก็ปิดได้เลย
เออปิดเลยไปเลย พอเปิดไฟก็ไม่มีใครได้ยินได้ฟังจะเงาไหมคนออกมา กินแบบตัวซื่อๆผมเนี่ยไม่ได้ฟังฟังนั้น เอาที่เป็นวุบวุบ เห็นบ่
รหัสอะไรอ่ะ
ไปเบิ่งดูนี่
ขึ้นมามัน ปิดเลย มันมีเพลงอยู่อ่ะ
บ่
เนาะพระทิ้งโฟโล่ไว้
ไปริมฉันไปเอง เออมันบ่มีละ
มีหยัง
หญ้าอันนั้นหญ้าที่เธอว่าค่ะ
โอ้หมูมีให้นี่ มีแต่ทางบนหลังมันติด โอ้ ปลาดงข้างหน้าบ่ค่อยมีหรอก ทางดง
หญ้าไม้ลาบ หญ้าคมเปล่า
ลาบลำบ่ลาบจิ
ไม่ใช่หรอกข้างล่าง ไม่ใช่
ลาบหรือก้อยบ่
เรา11 นาฬิกาเป็นของหน้า
อืม เอาลองเบิ่งสิ
เอาควายล่ามบ่
เออ
มาเอาควายออกล่าม
หน้ากระตือ หน้ากระแดง หน้าตัวมันทุก หน้าให้เดียวก็มัน ได้พักเลิกเขียวกระปู้ แสดงเราต้มนี้เป็นนั่นแน่ โอ้ จะเพิ่มให้เดียวก็ได้เนาะเขาจะได้ข้าวโพดให้เขา เลยพัก
ไอเดียวต้มหยัง
เกี่ยวอีกแล้วนะ เมื่อวานก็เห็นย่างเลย เพราะว่าเมื่อนี้เกี่ยวนะ มาประเด็นเข้าอันนี้แหละ คนไทยก็เกี่ยวนะบ่ได้ละตะกร้าพุ่นแหละ เอาขึ้นมัดแล้วก็ขึ้นไปกันได้แล้ว
คนว่าคนเร็วแล้วเดี๋ยวผมเมื่อวานนี้ครับ
ย่างของให้ทั้งเทิง แล้วเกี่ยวๆคือให้ตะกร้าให้ทั้งเทิงให้แหละ
เออ
จงสองให้ย่าง
แต่ใต้ขึ้นมาหูแล้วเบ่ล่ะ
แล้วมาละ
โอ้
ล็อกเกี่ยวล็อกแรกเอาเมื่อละ
หึ
ล็อกที่สองเกี่ยวเมื่อวาน นะฮลายก็ล็อกแรก
อืม
เกี่ยวเมื่อวานคนเป็นชิด
อืม
เมื่อนั้นคนบ่ฮอด เมื่อวานนี่แม่คำไปพ่อแม่ลูกห้า ของซ้ายพ่อเลี้ยง สาว เที่ยงเป๊ะเลย เล่มที่มันสุกนี่ ที่มันดิบก็ยังอยู่แล้วว่าของให้ มันเพิ่มนี้ละ ต้องตะกร้าให้แหละ ของเรามันยาวให้ขึ้นยาว สุดแดน เออนี่ก็น่าเพิ่น ก็น่าสิ้นเดือนเพื่อนเกี่ยวข้าวเจ้า เจ้า เกี่ยวข้าวเจ้ามันสิได้เกี่ยวพร้อมกัน เกี่ยวข้าวเจ้าแล้วก็เกี่ยวข้าวนี้
คืออยู่มันได้บรรยากาศในรถนี้เย็นเนาะ อยู่ ไปเข้ายังอยู่ในให้กอกุงเพิ่งไหมแม่ เขา ปากกาหรือเข้ายัง กอกุง
เอาอย่างก็
ให้กอกุงผู้นั้นไปเข้ายังคือมันน้องแรงเข้ามาก้านเข้ายังอยู่ฮะ
เออเอา กล้าให้
เกี่ยวไม่ใกล้จะมันแรง
เออ
ใกล้ลูก
ไม่ได้มันก็ชอบมันก็ยัง
จะชอบใช้
กวมไว้อยู่น้ำหมูมันหัก
บริสีใบบท
พ่ออันนั้น
บ่แล้วตีเอาอันนี้ค่ะแม่เยียบเอา
เขาตีเอาหมดน่ะ
ว่างว่างคู่แข็งแรงนี่แหละ
เขาตีเอา
เออเพราะว่าเกี่ยวมันทุกก่อนเด้ กรรมการบัดนี้มันกำลังน้ำหลังสุด
เขาจะมัดอันนี้ขึ้นเป็นสียังซะ
ได้11กระสอบ
เอาให้เอามือเรามือแรงมือดูแบบไหน
เอามือเลย
จะได้ไปเคลียร์เราอะไรไปกวดโอ้ยขี้กงขี้เกียจไปนะ
เอาขี้อันนั้นไปไว้นั่นร่องทั้งเครื่องเลาะแค่มันก็ได้หัง
อุ๊ยมันหัวอันนั้นบอก
อือ
แต่มีเจเดียวนะเจทางมือเจเดียว
เพราะว่าอันตะกี้
ที่มันยังรู้
มันรู้ ตะกี้มันมีกกมะม่วงกกอีสานมันทับ มันก็เลยรู้หัว
โอ้10
เวลาเอาเข้าไป เข้าอันเนี้ยเข้าไปตั้งชั้นนะเด้อแล้วแค่มัน
11กระสอบบ่
10ให้ได้11กระสอบ
มันมีกระสอบป่าน
ให้ละกระสอบ
มันมีกระสอบยูเรียนะ
เพราะว่าไอ้ ข้าวเกี่ยว4เมื่อนั้นเกี่ยว6ก็เป็น10
เราเสื้อผมมา อย่างฮะ แต่ว่าได้ท่อกันมาเลยใช่ไหมเนาะ ก็คำโดยเฉลี่ยแล้วก็บนท่อเนาะ ทำไมก็ห้าของมันตาก็มีอยู่ตอนจำเสื้อว่า
เออ ดะเอ้ช่วยมากค่ะที่เก้าเก้ามัดกะเก้ามัดกะ
คำเฉลี่ยกันมันก็ อืม
มีอันเดียวนั้น10 11
อืม
ฝั่งนี้ค่ะ11 12ฝั่งกำลังสิขึ้นไปเกี่ยวนี่ค่ะ11 12มัด อันนี้ค่ะเก้า อันนี้10เป็น อันนั้นน่ะแปดอันเกี่ยวแล้วน่ะแปดมัด
เมื่อนั้นน่ะเขาไอ้ไผ่สีเข้า
แปดมัดเก้า
ก็เลย มาตายก็พ่อพากันโง่ขึ้นไป
อันนี้ ให้นี่หา10ก็อันนี้12ใช่ไหม
นี่นะพระตั้งพระบอกมันได้หรอ
เออคือเอาออกไปนั่น
เนี่ยมันคือต่ำยังไงนะฮะเนี่ย
มันไปเล่นมันอยู่บ่ค่อย